นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายส้มเขียวหวานมาแล้วครับส้มเขียวหวานหวานหวานจากไร่จากสวนมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม
มาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆส้มเขียวหวานหวานหวานมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายส้มเขียวหวานมาแล้วครับส้มเขียวหวานหวานหวานจากไร่จากสวนมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆส้มเขียวหวานหวานหวานมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม